ยามเช้าๆกับเพชรพันล้าน <laughs> ดูแม่โอ้ยได้เล่นกับพี่นานๆครั้งหนึ่งโอ้ยค่ะมีความสุขมีความสุข <laughs> ดูดู อืบถูหน่อยพี่ โอ้ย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 ดูดูทำดูทำ แหมถูกใจเพชรเลยจอมซนดูทำ <laughs> ให้ ดูดูแม่ดู อาบน้ำยามเช้าเช้าสามพี่น้อง เอาจะทำยังไง <laughs> ดูดู เอาขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว อือพี่ เอ้ยดูดูดูแม่
ระวังตกเด้อ
ดูดูเล่นไม่เกรงใจเลย
ระวังลื่นอ่ะขาน่ะ
ดูเออ
เวลาลงอ่ะ
เล่นด้วยพี่มะลิเล่นด้วยเอา เอาฟังนี้เอา
พี่กันกล้วยเนาะเดี๋ยวให้เล่นกับน้องก่อนลูกให้น้องเล่นไปก่อน
เอาโอ้ย
อย่าพึ่งลูก
นานๆมีความสุขสักทีแม่ดู
น้องลุกก็ได้เออนอนไปก่อนเร็ว
ดู ดูดู
ดูดูดู
ไปแล้วไปแล้ว
ทีหลังเลยลูกทีหลังเลย
เอาเอา อุ้ยอ่อนพี่อ่อนพี่
ทีหลังพี่เลยอ่ะ พี่กันกล้วยนอนไปก่อนยอมน้องก่อนลูกหนูเล่นให้น้องเล่นก่อนให้เราเดินก่อน
เอาเอามาดูพลิกมาลิแล้ว
นู่นนู่นนู่นไปไหนไปไหนไปไหนมีพี่กล้วยอยู่นี่ พี่กันกล้วยอยู่ด้านนี้
ถอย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 
มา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 
ถอยถอย
โอ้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 เอาเอา เอาเอาเอาพี่กันกล้วยมาเล่นด้วยเอา
เอา พี่กันไปบอกว่าดื้อดู
กำลังเล่นอยู่ เดี๋ยวเขาไม่เล่นด้วยอีก โอ้ยโอ้ย
อ่อนพี่อ่อนพี่
นี่มาเล่นฝั่งนี้เดี๋ยวว่าโดนขาเขา
โอ้ย
ไปเล่นฝั่งขาเขาก็โดนตีบ เออ ตอนนี้เป็นน้ำตกแล้วฝนตกแล้ว เอาฝนตก เอ้พี่กันกล้วยพี่กันกล้วยเอาพี่กันกล้วยลุกแล้วเอาเร็วเร็วกดไว้
กลัวพี่หนี
เร็ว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 กดกด
เอา
พี่พายไว้เร็วเร็วเร็วพี่เขาลุกนาย กันกล้วยนอนต่อกันเร็วนั่นบอกแล้วอย่าไปอย่าไป
พี่อย่าเพิ่งลุกพี่
เห็นไหมเนี่ยไม่ขี่หลังแล้ว เห็นไหม ขี่หัวแล้ว นั่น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 พี่กล้วย บอกว่าจะอันนั้นอันนั้นเห็นไหมนั่นพี่โกรธแล้ว ดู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  ดูดูเล่นกัน ดูดูดูพี่กันกล้วยโกรธแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยหนีเลยหนีเลยหนีหนีหนีเร็วหนีเร็ว หนีเร็วไป ไปบอกแล้วบอกแล้วพี่กล้วยบอกว่าเด็กดื้อเด็กดื้อ ไป ดู เอาพี่กล้วยนอนต่อให้น้องขึ้นไปหลังก่อนเร็วเร็วเร็ว ดูดูน้องเล่นน้องเล่นน้องเล่นโอ้ยโอ้ย พี่กันกล้วยอย่าเล่นแรงน้องรัก เห็นไหมนั่น เขาก็รักพี่อ่ะ พี่อะไรจะโกรธ ปล่อยให้น้องเล่นลูก ดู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  ดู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 เล่นมั่วแล้วมั่วแล้วโดนพ่ออีกแล้ว บอกเอาใจใจน้องไปไปไป ดูดู ผลมานแล้ว โอ้ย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 พี่กันกล้วยกับมั่วแล้วเอา
โอ๊ย เอา เอา
เอาเอาไอ้เพชรระวังด้วยระวังขึ้นหลัง
เอาทำยังไงเอา เอา เอาเอา
เอา
เอาเอา
เอาไอ้เพชร
มา
พี่กันกล้วยขโมโหแล้วเมื่อกี้นอนให้เล่นเกิดไปเล่นทางอื่น
อ่อนพี่อ่อนพี่ก่อนโอ้ย
เออเออนั่นแหละ ดูเออเล่นไป เมื่อกี้พี่กันกล้วยขโมโหดิเล่นทางอื่น เดี๋ยวจะกอดเองไว้น่ะเดี๋ยวพี่กล้วย โอ้ยสายยาสรุปพี่กับพี่มะลิ ไหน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 
ความน่ารักของเพชรพันล้านกับพี่ก้านกล้วยนะคะสามพี่น้องคุณแม่
ไหน เฮ้ยทำไมไม่ได้ถ่าย ได้ถ่ายไว้ไม่หลุดก็น้องเล่นกับพี่แล้ว พี่กันกล้วยนอนลง นอนทิ้งตัวพี่กันกล้วยให้น้องขึ้นหลังให้ลูก หนูนอนลงให้พี่ให้น้องขึ้นหลัง เออนอนลงก่อนโอ้ยโอ้ยโอ้ยไอ้น้องก็มาขึ้นหลังเลยลูก นี่มาขี่ตรงนี้มาขี่พี่เร็วมามามาขึ้นเออขึ้นหัวเลยเออเล่นไป พี่กันกล้วยให้น้องเล่นไหมลูก หนูยอมน้องเออ
อืมเอา
ดูดูไอ้น้องก็จะขึ้นกัน
เอาดูน้องดูดู
ดู ดูวันนี้ก็ไม่ยอมอีก
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
ไม่ไปเก็บสายยางให้พ่อ
ทำไมน่ารักขนาดนี้ลูก ฮะ พี่การกล้วยนี่ยอมน้องทุกอย่างเลยนะคะโอ้ยนอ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 
ทำไมไม่เปิด มันไม่ไหล อาการช่วยนอนลงใหม่เร็วให้พี่น้องเล่นใหม่เร็ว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 ยอมก่อนยอมก่อนโอ้ย เพชรเพชรมาขี่หลังก่อนเร็วดูดูดู นั่นนั่นนั่นครับเอามาขี่เลยขี่เลย จัดกล้วยเอ้า เดี๋ยวไม่เป็นไรแล้วเอาเอาขึ้นเลยกระโดดขึ้นเลยเอา นั่นนั่นนั่นไปอยู่งั้นก็ทับอีกแล้วทับอีกแล้ว ให้เขานอนก่อน
ดู ดู เมื่อยยังเมื่อยยัง เล่นเหนื่อยยังเล่นเหนื่อยยังโอ้ย โอ้ย
พอแล้วลูก
ไปไหนไปไหนโอ้ยไม่อยากถอยมา
พอยังพอยังดูดูดู
ดู
ดูถูกพี่กัดกล้วยถีบแล้วเบื่อแล้ว
ดู
เบื่อเล่นก็ไม่เล่น
ดู เอา
เอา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 
เอา โอ้ยเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เอาเอาเหนื่อยยัง
เหนื่อยยังลูก
เน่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 ระวังระวัง
โอ้
พี่กัดกล้วยระวังน้องด้วยหมุนอ่ะน้องไม่เห็น
โอ้ย ไปแล้วแม่ไปแล้วเข้าป่ากล้วยดีกว่าเพชรว่า
ดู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 
สบายใจนู่น ไปป่ากล้วยแล้วแม่ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
กล้วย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 ดูเนาะ
เข้าป่ากล้วยก็โอ้ยดูวันนี้ห้าวขนาดเลย โอ้ยตื่นสายแล้วมี นอนอิ่มเต็มที่คุณแม่ห้าวขนาดเลย
ดู
เอาเอาเอาโชว์กันไปเอา
พี่มาลีก็ดึงแต่สายนะลูก ไม่ได้ลูกถอย
โอ้
โอ้ยล้ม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 นาย
ย โอ้ย
พอยังพอยัง
เหนื่อยยังเหนื่อยยัง
ยามโดนน้องเล่นค่อยๆพอยังลูก
เหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยยังเหนื่อยยังหยุด
อ่าไปแล้วแม่ไปแล้วไปแล้วไปไหนไปไหน
พี่กันกล้วยจับน้อง
ไปไหน ไปไหนตัวน้อยๆบอกว่าโอ้ยจะไปป่ากล้วยบ่เพชร ไปแล้วแม่ไปอาลาดแล้วคุณแม่
เฮ้ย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 ออกมาออกมา
<laughs> ไปแล้วไปแล้วไปป่ากล้วยแล้ว
ไหนไหนไหน
โอ้ย
เร็วเร็ว
โอ้ยโอ้ย
โอ้ย
มีความสุขมีความสุขมีความสุข
กล้วยโอ้ย นายนายนายไม่เล่นกับน้องน้องเล่นน้องเฉยน้องวิ่ง
อ่า ไปแล้วโอ้ยห่าวแต่เนาะ
ดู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 
เอาเอาเอา เอาเอาดูดูตัวน้อยก็ไม่ธรรมดาเอาเอาหยอกพี่โอ้ย เหนื่อยแล้ว
พอยังพอยัง
เหนื่อยแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าจะทำน้องอย่าทำน้องนั่นนั่นนั่นพี่ก้านกล้วยอย่าเล่นแรง
อ้าว ดูดูดูออนพี่ก่อนพี่พับผมไปปากกล้วยหน่อยพี่
ดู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 เพชร
ดูดูดู
นาย
ดู
เพชรเพชรเพชรระวังออกออกออกเลยพี่ก้านกล้วยเขาโมโหแล้วเอง
ไปแล้ว ไปแล้วไปแล้วดูดูดู
เขาน่ะ นั่นนั่น
ยังไม่ยอมยังไม่ยอมยังไม่ยอมเอาเอา อ่านะคะเหนื่อยแล้วนะคะคุณแม่อ่าถ้า
พอแล้วลูก
ชอบคลิปนี้นะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับ ครอบครัวก้านกล้วยด้วยคร
มานี่เร็วมานี่เร็วั
บ
มานี่เร็ว
เหนื่อยแล้วแม่
เหนื่อยยังมานี่
เหนื่อยแล้ว
มานี่